สวัสดีครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะยายเตี้ยพาแซ่บค่ะ
มาพี่น้องมื้อนี้นึ่งปลาใส่ผักใส่เห็ดแล้วก็ใส่ข่ากินกับแจ่วแจ่วปลาแดก
ผักรวมค่ะ ผักรวม
เอากินเลยแม่ง่ายๆสไตล์บ้านๆนี่ล่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อืมแมวหน่อยเอาข้าวกินรวด
มากินข้าวแลงเลย
มีสองติ๊บที่เขากันไดอ่ะ
โอ้คือเย็นไว้แท้เนี่ย
นี่มีบักอื้อหน่อยนำจัดการจัดการแม่
โอ้ย
ผมกินก่อนนี่นี่
อายเอ้ยน้องนี่บ่อยากเว้าย้านเพิ่นอยากอายโต
อิหยัง
ย้านบักโม่อายบักแตงแล่นไปตำบักอือน้อย อายหลาย
คือเป็นจั่งซั้นผมจำแจ่วกันนี่ผม
อืมฮ้อน
แจ่วปลาแดก
อ้าวหน่วยน้อยๆก็หวาน
อืมหวานมื้อนี้นึ่งปลากระพงครับอืมมันมันหวานๆดีแจ่วปลาแดก
ปลาแดกแก้วเฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะง่ายดี
เออบักอื้อยายเตี้ยอืมอืมออกหวานๆยังบ่มันปานใดเนาะ
มันว่ายังไง
อืมอืมแซ่บแบบ
คันนึ่งบักอื้อก็ยังสิให้มันมันอยู่คือบ่นึ่งมัน
ผมนึ่งมันอยากให้มันหวานพุ่นเดะบัดนี้
อืมคนเนาะสามสิบสองอย่างเขาเป็นคนเนาะให้เพิ่นก็ตีดีเพิ่นก็ตี <laughs> แต่มันพอดีหลายเนาะเพราะว่าโอ้ย
นี่บ่ทันผมเด้อเนื้อปลานี่อืมข่า
ระวังกลางนะลูกนะ
หือ
ระวังกลาง แม่ก็เริ่มย่านแล้วเด้แม่ย่านก้าง
บ่
เมื่อกี้นี่โอ้ยแม่ยำกินเบิด
สิบ่ได้ซื้อปลาท่องโก๋มาให้กินแล้วบ่บัดนี้ นึ่งปลาท่องโก๋ว่าซั่นเนาะ
คือบ่ซื้อมาต้มยำกินหรอก
เนาะเขาบ่มีก้าง
อันนั้นเป็นขนม
จักแล้วเห็นเอิ้นปลาเนาะ
ที่จริงแล้วเพิ่นสิบ่ว่าปลาดอกเพิ่นสิว่าแนวใหม่อยู่หั่นล่ะ
อืม มึงจะบอกข้าเนาะ
นึ่งปลาใส่ผักหลายๆพี่น้อง ใส่ข่านำโอ้แซ่บ บ่กินก็ได้นะปลานะกินแต่ผักก็ได้
อืมต้องไปกินปลา
เออกินเลย เพิ่นว่าเด็กน้อยกินข่าบ่แม่นแนว
อืม ไปยัง
ข่าน่ะ
อืม แนวไหนอีกเนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นว่าให้แต่ผู้เฒ่ากินนึ่งข่าต้มข่า
อืม
ข่าอ่อนน่ะ
แนวใดแซ่บก็ตัวเด็กน้อยกิน ปานนั้นว่า รู้จักปันกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นหมู่เป็นพวกแบ่งปันกันกิน รู้จักมีน้ำใจของเจ้าของตัวกินว่าซั่น
ไปนอนบ้านผู้สาวติ มื้อนี้กินข้าวกับหยังล่ะแม่บ้านเฮาติ เพิ่นเว้าภาษาเพิ่นเว้าเหน่อๆนะ ข่าฟานแห้งว่าซั่นเด้เพิ่นว่า <laughs>
อื ม
กินข้าวกับ ต้มข่าฟานแห้งว่าซั่นเด้
ข่าฟานแห้ง
เออ ผู้ผู้บ่าวก็นึกว่ามันขาฟานแห้งพู้นเด้
ฟาน
ขากวางขาฟานพู้นเด้
อืม
<laughs>
ทำไมตะกี้เบิ่งใส่ปลา ไงต่อปะเนี่ย
บัดนี้ ยามเพิ่นเอามาให้กินเพิ่นว่าต้มข่าแห้งเนาะ
อืม
สู่กินว่าซั่นน่ะ บ่มีแนวกินดอกมีแต่ข่าฟานแห้งนี่ล่ะว่าซั่นเด้
ข่าฟานแห้ง ก็แม่นความเพิ่นตั่ว
บ่แม่นความเพิ่นอยู่ฟัง
ข่าฟานแห้ง
บัดนี้ ยามนอนนี่บัดนี้ แม่เรือนเรามีหมอนบ่ มีแต่หมอนไหมซั่นเด้ <laughs>
หมอนไหม
จะหมอนไหมซั่นน่ะเพิ่นว่า
อืม
พาดตัวซั่นเนี่ย เพิ่นสิเอาหมอนไหมพุ่นตัวมาให้นอนซั่นเนี่ย
อืม
เอาเดี๋ยวนี้บ่ลูกซั่นเนี่ย เอามาเลยแม่โยนมาโยนมาโยนมา
ห่วงมันหล่นแม่มาเลย
โยนมาโยนมาซั่นเนี่ยเพิ่นก็โยนมาแล้วดังเพลงแรงหมดแล้ว หมอนไหมเพิ่น
อืม บ่ได้ล้อเลียนสำเนียงนะครับ
เว้าเว้าบ่คือกัน
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องเล่าเพิ่นเอามา
มันเป็นเรื่อง เพิ่นเอามาเล่าสู่ฟัง แล้วเรื่องจริงหั้นล่ะ เว้าเว้าบ่คือกัน สำเนียงบ่คือกัน
นี่บักอื้อกระแสบ บักอื้อหน่อย
โอ้แม่บ่ได้เฮ็ดส้มเห็ดโดนละ คืออยากกินเนาะ เดี๋ยวมันหลายๆก่อนจั่งสิเฮ็ด ยามนี้มันอยากปลูกยากอยู่
อืม
เอาเนาะเอาอันซุบลูกมาเพิ่นก็มาคอยซอยออกซอยออก
เบิ่งเพิ่นไปได้แก้วมาแจกกันพี่น้อง แม่ได้สีชมพูลูกได้สีแดง เพิ่นย้านบ่เข้าคอนเซปต์หลายใส่เสื้อสีชมพูอีกโยงมาใส่ด้วยแม่คือกันบ่ นะสีเดียวกันเลย
แม่อิ่มแล้วเนี่ย
เอาอิ่มเราคือกันนี่ล่ะ
มา โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
หนึ่งปลาหนึ่งผักแซ่บบ้านเฮาเนาะ
กินบ่ปากบ่เบาเลยเฮา
โอ้ยบ่ได้ก็เปล่าแท้บัด
เพิ่นฝากไปโลดไปพี่น้องมื้อนี้ซุ่มเข้ากันเนาะครับมื้อหน้าหาน่าจะแซ่บซุ่มกันใหม่กินข้าวแลงซุ่มกันครับผม
แม่น
มื้อนี้ได้หนึ่งปลากับใส่ผักหนึ่งผักมากินกับแจ่วปลาแดกปลาแดกนี่แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกยายเตี้ยเอามาใส่น้ำต้ม น้ำแกงน้ำแกงน้ำต้มให้ละมาใส่ใส่แล้วเร่งให้มันเป็นแก้วน้ำจังซี่นะครับผมแซ่บอีกแบบ
แม่นเฮาก็มา แม่นเฮาก็มาจิ้มแบบนี้
ไปมื้อหน้า
แซ่บเลย
สิได้เมนูหยังก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดหัวใจให้กันได้ครับผมกดติดตามกันไว้เนาะแล้วมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ครับมื้อนี้ไปแล้วครับขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเบิ่งยาย มาเบิ่งแม่กับลูกมากินนำกันมากินข้าวซุ่มกันมีหยังเอามากินซุ่มกันมาเฮ็ดให้กันเบิ่ง มากินซุ่มกันให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้เด้อพี่น้องเด้อบ่เจ็บบ่จนไปไสมาไสก็พ้อแต่คนดีๆพ้อแต่ความดีๆ
ครับผม
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเงินทองไหลมาเทมา
ครับผม ครับผม
อยู่ไสอยู่ไสเฮาก็เป็นพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
บ่ว่าสิอยู่ประเทศไทยอยู่เมืองสปป.ลาวหรืออยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ไสอยู่ไสก็ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผม
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้ออย่าลืมเด้อหนึ่งผักบ้านเฮาใส่ปลาก็แซ่บคือกัน
อย่าลืมกันเด้อ ครับผมมื้อหน้ามาซุ่มกันใหม่ครับผม ไปแล้วครับ